สวัสดีกับผู้รับชมทุกท่านครับ กับเรื่องราวมรรคองค์แปด เป็นตอนที่ห้าครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ห้า เป็นมรรคองค์สุดท้าย เอาผมเล่าอย่างนี้นิดนึงฮะ เรื่องราวของมรรคองค์แปดนะครับ ผมบอกเลยศึกษาได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับ เอาขึ้นอยู่แต่ว่าใครจะชอบใครจะไม่ชอบก็แล้วแต่นะฮะ อันนี้ไม่มีการบังคับใคร ผมใส่เสื้ออย่างนี้นะ บางคนอาจจะใส่เสื้อขาวใส่ชุดอะไรก็ ผมยังบอกผมจึงใส่เสื้อแบบนี้ครับ เสื้ออย่างผมเนี่ยดู ใส่แต่งตัวแบบนี้ยังสามารถเรียนรู้มรรคองค์แปดได้เลย ทุกคนอย่าไปคิดว่าเฮ้ยมรรคองค์แปดต้อง คุณต้องใส่ชุดขาวนะ คุณต้อง นุ่งห่มผ้าเหลืองนะ คุณต้องอยู่ศาสนานั้นศาสนาผมบอกไม่ใช่ครับ มรรคองค์แปดเป็นเรื่องราวของชีวิตหัวจรดเท้า เป็นเรื่องของอ่าเรื่องราวของชีวิต แต่แต่ผมยกตัวอย่างส่วนที่หนึ่งก่อนนะ คือเอาที่ตัวเราก่อน หัวจรดเท้าทีนี้มนุษย์บนโลกครับ ถ้าดูมีคนเยอะขนาดไหน ก็มีองค์แปดกันทั้งทุกคนกันนะ <laughs> แต่ขาดการเรียนรู้เฉยครับ มาเข้าเนื้อหากันเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวย้ำอีกนิดนึงนะนี่นะชุดนะครับ เรื่องชุด ท่านจะใส่เสื้อผ้านุ่งในรูปแบบไหนในชุดอะไรก็ได้นะครับ มาองค์แปด อริยบุคคลตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สี่จะใส่เสื้อผ้าอะไรท่านก็ใส่ก็ได้หมดตามสบายนะครับ ต่อมา มรรคองค์ที่แปดสัมมาสมาธิ องค์นี้ผม ไม่ได้เล่านะฮะผมไม่ได้เอามาจากหนังสือนะที่ผมเล่าเนี่ยขอโทษทีผมเล่าแต่ผมไม่ได้เอามาจากหนังสือ เอามาจากไหนก็ลองฟังกันดูแล้วกันนะ สัมมาสมาธิ เรามาวิเคราะห์ก่อนเลย ทำการวิเคราะห์พิจารณา นะครับคนที่ที่ฟังผมมา ท่านอย่าเพิ่งไป อะไรอ่ะเฮ้ยใช่หรือไม่ใช่ ตัวท่านเองและตัวผมเองเป็นผู้พิสูจน์ สัมมาสมาธิ เฮ้ยสงสัยก่อนแล้วสมาธิคืออะไร ตามหาครับ สมาธิเพื่อเราจะรู้ว่าสมาธิเขากำลังจะบอกอะไรเราลองฟังคนพูดอีกครับเหมือนที่ผมพูดเรื่องสติ เฮ้ยมึงมีสมาธิหน่อยดิเวลาการเล่นกีฬา มีสมาธิหน่อยในการทำงานมีสมาธิหน่อยใน ในการ ฟัง หรือมีคนบอกเรา เรากำลังทำอะไรอยู่นะตอนนั้นนะมีคนลองนึกไปดูมึงมีสมาธิหน่อยดิเฮ้ยมึงมีสมาธิหน่อยอะไรลองเอาเราเอาคำเหล่านี้หยิบมาดู เห็นไหมครับผมยกตัวอย่างอย่างนี้เพื่อที่ให้ท่านไปวินิจฉัยว่าตรงกันไหม ทีนี้ผมมามาเล่าเลยว่าสมาธิคืออะไร นะครับท่านเอาคำนั้นไปตรวจเองว่าตรงกันไหม สมาธิคือการจดจ้องจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งหมายถึงสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ จดจ้องจดจ่อผมยกตัวอย่างอย่างผมกำลังจะเล่นวอลเลย์บอลนะผมก็ต้องจดจ่ออยู่ว่าลูกบอลเขาจะมาหาผมไหมตาคอยดูไอ้คนเสิร์ฟว่าจะมาไหมนี่ครับ ไม่วอกแวกไปไหนอยู่แต่ลูกบอลจะมาหรือไม่มาจะรับหรือไม่รับใครจะเป็นคนรับจดจ่ออยู่กับ ลูกฟุตบอลกับการเล่นกีฬาอยู่มัน นี่ครับผมยกตัวอย่างเลยนี่คือสมาธิ ไม่ใช่กำลังเล่นวอลเลย์บอลแต่คนข้างนอกตะโกนมาเฮ้ยมึงเล่นมีสมาธิหน่อยดิไม่ใช่กำลังเล่นแต่ว่าเรานู่นตาเราดู คนนั่งอยู่บนอัฒจันทร์ยืนเชียร์ยืนกระโดดอะไร <laughs> ไม่สนใจไม่เอามาไม่มีสมาธิกับการเล่นหรือวอกแวกวอกแวก นี่นะครับเรื่องของสมาธิอันนี้ใช้แบบ ทุกคนมีอยู่นะไปตรวจดูได้เลยแล้วใช้เป็นประจำเขาเรียกว่าใช้แบบประจำใช้แบบอัตโนมัติ ที่มีอยู่แต่เราไม่ได้แยกว่านี่คือสมาธิ ทุกคนก็ใช้ผู้ชมที่ฟังผมอยู่ก็ใช้ครับลองไปดูเลยขนาดดูผมนี่ก็มีสมาธิแล้วครับเนี่ยจดจ่ออยู่กับหน้าจอแล้วฟังผมพูดนะครับคือมีสมาธินั่นนะฮะการจดจ่ออยู่กับหน้าจอนะก็คือสมาธิ เห็นไหมครับถ้าเห็นได้ท่านเป็นผู้เห็นสมาธิ อันนี้หนึ่งสมาธิ เขาใครจะพูดครับสมาธิเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่นะสั้นๆยาวๆอะไรก็แล้วแต่เขาเราดูนี่คือความเป็นจริง นี้หนึ่งหมวดนะครับสมาธิในตัวเรา มาดูสมาธิอีกครับ รูปแบบที่สอง สมาธิ ที่ไปสู่การนั่งการยืนการเดินการนอน นะครับเล่าแบบไม่มีปิดไม่มีปิดบังเปิดเผยหมดนะครับสำหรับผม ที่ ที่เขาไปเดินเขาเรียกว่าไปเดินจงกรมไปเดิน <laughs> ไปเดินทำภาวนาไปเดินสมาธิอะไรนั่นนะฮะ ไปเดินแต่ไม่รู้ว่าอันเดินนั้นอีกส่วนหนึ่งนะฮะการเคลื่อนไหวร่างกายแต่เดินแต่ไม่มีสมาธิก็ได้นะครับเดินไปเรื่อยเปื่อยเชียงแฉะไป เหมือนเราเดินเล่นกันไปอย่างนี้ครับ ในนั้นเขาบอกสมาธิเมื่อเราเข้าใจอันแรกสมาธิคือการจดจ้องจดจ่อ หากเราลงไปนั่งนะครับ เราจะเอาสมาธิที่การจดนั่งจดจ่อนะนั่งปุ๊บนั่งขัดสมาธินั่งนี่ยังไม่ได้สมาธินะครับนั่งรู้สติมีสติรู้ว่าจะจะนั่งแล้วเอาเลิกนั่งแล้ว ทีนี้เราจะใช้สมาธิแล้ว เราจะเอาการจดจ้องจดจ่อไปจดจ่อกับอะไร เห็นไหมครับผู้ไปเดินผมบอกได้เลยเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนไม่รู้หรอกครับ อาจารย์ที่ เก่งๆผ่านๆมาก็ไม่ได้บอกอย่างนี้ ผมบอกเลยครับเอาสมาธิไปจดจ่อแต่ที่ผมจะไม่บอกว่าจดจ่ออะไร ที่ผมยังไม่บอกครับเพราะการลงไปนั่งหลับหูหลับตาหรือไปยืนทำมือกันหรือไปเดินย่องเป็นนกกระยางอะไรก็ช่างทำ <laughs> การที่เราไปทำอย่างนั้นเราจะได้ผลลัพธ์อยู่สองทาง หนึ่ง การทำสมาธิ แบบที่เขาเขียนไว้ในหนังสือรูปแบบ เขาเรียกบางคนอาจจะรูปแบบฌาน ฌานก็แปลเป็นการจดจ่อนะนะฮะ รูปแบบฌานเพื่อเพื่ออะไรครับอันที่หนึ่งอันที่สอง เดี๋ยวอันที่หนึ่งอัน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 ที่หนึ่งเอาไว้ก่อนนะฮะเอาอันที่สองก่อนเลย ไปนั่งหลับตาไปสู่สมาธิอีก การดูการเห็นโดยการหลับตาผมพูดแบบนี้นะเข้าใจง่ายๆ การดูการเห็นด้วยการหลับตา เช่น ท่านจะอาจเห็นผี เห็นคนโดยที่คนอื่นไม่เห็น เห็นอะไรที่คนอื่นเขาไม่เห็น หรือเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นเทวดา นี่นะครับเวลาท่านเป็นนั่งนะครับท่านนั่งหลับตาไปนะครับ จะออกไปทางที่หนึ่งที่ผมบอกครับ ถ้าเป็นภาษาให้ให้กลางๆหรือให้คนเข้าใจทั้งสองภาคนะ ก็คือการได้ญาณทิพย์ นั่งไปนั่งมาความเป็นทิพย์เกิดแล้วผีมาบ้างเทวดามาเอ้าหลอนที่นี้หลอนครับตัวเองหลอนไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะว่าไม่เคยเรียนรู้มาก่อนนะท่านอย่าไปนั่งสุ่มสี่สุ่มห้านะครับผมขอย้ำการนั่งสมาธิ หนึ่งขอย้ำนะครับท่านอย่าทำแบบสุ่มสี่สุ่มห้า มีทั้งเป็นบุญเป็นบาปในนั้นนะครับการนั่งครั้งนั้น นะครับ นั่งเข้าไปออกมาสองทางนั่งหลับตาลงไปนะฮะ หนึ่งทางแห่งการเห็นทิพย์ที่พระพุทธเจ้าเขาบอกว่านั่งแล้วก็ไปสวรรค์ไปพรหม ไปคุยกับคนนู้นคนนี้ที่คนอื่นไม่เห็น ก็เรียกว่าได้ฌานทิพย์ ได้สมาธิที่เป็นทิพย์เห็นนรกเห็นสวรรค์ได้อันนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับ ผมบอกได้เลยถ้าใครถ้าใครได้นะฮะถ้าใครได้ถ้าใครได้ ไม่สนับสนุนแล้วก็สนับสนุนอะไรก็แล้วแต่นะผมเอาแต่ว่าบุคคลนั้นจะเข้าใจ ได้ฌานทิพย์เนี่ย สำคัญมากที่สุดเลยคือ เป็นเครื่องยืนยันว่าคนที่ตายไปแล้วเนี่ยครับมีที่อยู่ ตามกฎแห่งที่เราทำเอาไว้ แค่นี้เองครับผมบอกได้เลยไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นอู้ฉันได้มาแล้วนี่มันมัน มันอลังการมันรู้สึกจะต้องเอามาทำอะไรที่ที่ ที่แบบ ผมบอกผมไม่รู้สึกอะผมรู้สึกว่าเสียดายแล้วกันใช่ไหมเนี่ยแต่ผมไม่บอกว่าดีหรือไม่ดี ผมเสียดายเหมือนเสียดายของประมาณนั้น แต่ทำได้นะฮะทุกอย่างที่เขาทำทำได้ เอานะฮะที่หนึ่งทางไปที่หนึ่งไปไปสู่ฌานญาณทิพย์เห็นความเป็นทิพย์ ถ้าท่านถ้าท่านกลัวครับท่านอย่านั่งนะครับท่านอาจวิ่งได้ครับผมบอกผมขอย้ำนะตรงนี้ ถ้าหากท่านอยากจะลองอยากจะพิสูจน์ ห้ามท้าทายเลยนะท่านท้าทายยิ่งหนักนะครับ เอาแบบว่าความเหมาะสมแล้วก็ ทำหาคนที่เขามีความรู้มีประสบการณ์ทางด้านนี้บ้าง มาเป็นเพื่อน มีเพื่อนอยู่เรียกมีเพื่อนอยู่ แนะนำเลยนะครับผมแนะนำแล้วนะ ใครที่ไม่เก่งจริงครับหาเพื่อนมา แล้วก็มาอยู่ร่วมๆกันแล้วก็ฝึกปฏิบัติด้วยกันหรือมีคนที่เขาเก่งๆแล้วที่เขามีทางบ้างแล้วเนี่ยไว้คอยเป็นเพื่อน เพราะเขาเองก็ไม่สามารถบอกว่าจะต้องไปยังไงต้องไปเจออะไรแม้แต่ตัวผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าท่านจะต้องเจอกับอะไรแต่ว่าถ้าท่านเห็นท่านจะได้เจอครับ ต่อมา เฮ้ยเข้าใจง่ายแล้วฮะต่อมาอีกด้านหนึ่งครับ สมาธิที่ ทำเพื่อนะฮะ เพื่อ ความสงบทางความคิด ที่พระพุทธเจ้าหรือลูกศิษย์พระพุทธเจ้าทำ นะครับไม่ใช่เพื่อไปดับทุกข์ดับกิเลสอะไรนะครับ ไม่ใช่นะครับ ทำเพื่อ อ่าบรรหนึ่งบรรเทาใช้คำแบบตั้งแต่ต้นก่อนบรรเทาความวุ่นวายทางความคิดของตัวเองที่อยู่ในหัวในชีวิตตัวเอง บรรเทาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนถึงว่าได้จนถึงความว่าง จะไปถึงความว่างได้จะผ่านอะไรครับอันดับหนึ่ง คุณจะต้องวิตกวิจารณ์คือคิดไปก่อนสิ่งที่กูทำหรือสิ่งที่กูฟังมากูถูกหลอกแน่ ไม่มีอยู่จริงสิ่งนั้นไม่มีอยู่จริงเป็นไปไม่ได้ เลิกทำดีกว่า ก็เหมือนเป็นสิ่งที่ขวางไว้ ขวางไว้ ห้ามไว้อะไรประมาณนี้ แต่ทำได้และทำไม่ได้เลือกเอาเองครับผมไม่ใช่เป็นคนตัดสินใจแทนบุคคลนั้น <laughs> เป็นผู้ถ่ายทอดให้ฟัง ผ่านวิตกวิจารณ์ไปได้ครับใครที่ผ่านวิตกวิจารณ์ไปได้ ตอนแรกๆผมที่อะไรวิตกวิจารณ์ถ้าไม่ไม่ได้อ่านตำรามาหรือไม่ได้ศึกษาวิชาการมาแน่นๆนี่ไม่รู้ว่าคืออะไร มาสู่ที่สองเลย ปิติ เป็นจริงๆครับอาการนี้ในหนังสือเขียนถูกต้องครับ ผ่านวิตกวิจารณ์มาท่านจะเจออาการปิติ ผู้ปฏิบัติจะรู้เองครับแต่ผู้ที่ปฏิบัติผ่านมาแล้วสามารถพูดได้อย่างตรงเป๊ะ จะเกิดปิติในรูปแบบใดก็ตามผู้ปฏิบัติรู้ได้เอง นะผมบอกไม่ได้ว่าจะเกิดในรูปแบบไหน เช่นยกตัวอย่างนะว่าปิติเป็นยังไง รู้สึกตื้นตันร้องไห้รู้สึก รู้สึก สำหรับผมเลยพูดแบบไม่มีการปกปิด รู้สึก ตื้นตัน ตื้นตัน ตื้นตันใจ ปิติตื้นตันใจ ผม แต่ผมบอกไม่แน่นอนนะครับ แต่ละคนไปอีกรูปแบบหนึ่งก็มี ต่อมา ผ่านปิติไปได้ ท่านจะเจอสุข ไม่ได้ทำได้เพียงในวันสองวันนะครับ ผมบอกได้เลย ผ่านปิติมาจะเจอสุข ก็เป็นอารมณ์นะฮะ เหมือนอารมณ์ เหมือนความรู้สึกที่อานุภาพที่แสดงในชีวิตเรา อันนั้นเดี๋ยวค่อยไปต่อที่มรรคองค์แปดครับว่า แปด จะเกินแปดองค์หรือไม่แปด ไปถึงความสุขครับ ได้ลิ้มรสความสุขเป็นอานุภาพสุขที่เห็นได้อย่างเต็มชีวิต ก็เดินทางผ่านความสุขด้วยการทำสมาธินั่นแหละ เอาสมาธิจดจ่อความคิด ผมบอกได้เลย ผมเปิดเผยได้อย่างเต็มที่นะว่า สมาธิจดจ่อความคิดทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆก็จะผ่านอาการเราเนี่ย ผ่านสุขไปครับ ท่านจะเข้าสู่ความว่าง แต่ก่อนจะถึงความว่าง ท่านจะได้เห็นความว่างลำไรลำไรแล้ว พอถึงความว่างครับ ก็เป็นอันว่า จบกิจการทำสมาธิ ความคิดจะหายไหม ผมบอกได้เลย ไม่หายครับ แต่ความคิดท่านจะไปอยู่ในอีกรูปแบบหนึ่งต่างหาก นะครับ ทีนี้ ทีนี้ทำไมเราต้องมาทำสมาธิ ผมบอกเลยเลย คนที่มาทำสมาธิเพราะเห็นความวุ่นในตัวเอง วุ่นวาย วุ่นวายในชีวิตเจ้าของ รู้สึกวุ่นวาย ความวุ่นวายนี่เพราะอะไร ก็เพราะตัวเราตั้งแต่เราตัวเราหัวจรดเท้าเนี่ยพาไปทำอาชีพซะจนร่ำรวย โอ้โห มากมายก่ายกอง เอามาสะสมไว้ในหัวเรา จึงเกิดความวุ่นวาย จึงต้องไปทำสมาธิเพื่อให้บรรเทาความคิดเห็นไหมฮะ ก็เกิดความเบาชีวิต วิธีหนึ่งวิธีหนึ่งนะที่ แก้ไขได้เป็นแบบแก้ไขได้ นะครับ ก็คือภาวนา นอนก็ภาวนาพุทโธ อันนี้ผมมีอยู่จริง ใช้ได้จริง นะครับ คำภาวนา ตอนที่เราอยู่เป็นปกติหมายถึงต้อง นอน ไม่ใช่กำลังขับรถไปพุทโธพุทโธรถชนนะครับ เพราะขาดสติ พอถึงความว่างครับ ท่านจะเห็นตัวเองเลยว่าว่าง ผมหลังตรงนี้ผมไม่ต้องบรรยายครับ อ่ะ เดี๋ยวมาผมบรรยายต่อกันในตอนหน้าครับ เรื่องของ ต่อจากความว่างอะไรจะเป็นยังไง อ่า เรื่องสมาธิมรรคองค์แปดผมจบไปประมาณนี้กับเรื่องภาพรวมๆ เอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับผม